สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เล็กจะมาเล่าถึงปัญหาของตัวเองที่เจอและมาบอกข่าวดีสำหรับคนที่เป็นโรคผิวหนังเกิดอาการคันนะคะ และทรมานมากเล็กคนหนึ่งนะคะ ที่เจอกับโรคนี้นะคะ มาเป็นปีๆเลยด้วยความที่ว่าเราเป็นเกษตรกรบอกเลยนะคะ ว่าเป็นเกษตรกร เพราะว่าทำนาทำสวนนะคะ ปลูกพืชผักกินเองค่ะท่านผู้ชมเลี่ยงไม่ได้เลยเวลาที่เล็กเข้าสวนเข้าอะไรนะคะ คือมันจะมีแบบพวกขนพืชต่างๆ พวกใบไม้โดนนะคะ เป็นแผลเป็นอะไรแล้วก็มีการจับดินจับอะไรเราไม่รู้ว่า คือในดินในอะไรมันมีเชื้อโรคเยอะขนาดไหนนะคะ แล้วก็บางครั้งนะคะ เผลอที่ไม่ใส่ถุงมือเท้านะคะ ล่าสุดไปทำนาไปลุยน้ำค่ะ น้ำมันมีการขังอยู่ในทุ่งนาทั้งๆที่เราทำแบบเกษตรอินทรีย์ แต่เลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ คือเป็นตุ่มคันเต็มเลยนะคะ ที่ขาที่อะไรทรมานมาก แล้วทีนี้เล็กเป็นคนที่ชอบสมุนไพรและทำสบู่ใช้เองค่ะ ทีนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้คือไปหาหมอหายาซื้อยานะคะทาไม่หายค่ะ และใช้สบู่ทั่วไปไม่ได้บอกตรงๆนะคะ คือจะคันแล้วก็แสบมากๆเลยเนาะทีนี้ก็เลยพยายามที่จะคิดค้นทำสบู่เอง และเล็กมาเจอแล้วค่ะคือสบู่ตัวนี้ อันนี้คือใช้เองนะคะท่านผู้ชมก้อนมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าที่มีจำหน่ายนะคะ จะเป็นก้อนเขียวๆแบบนี้ มีส่วนผสมอะไรบ้างจะเล่าให้ฟังจะไปแบบเร็วนะคะ เดี๋ยวจะพาช่วงหลังจะพาไปดูวิธีการทำนะคะ ก็จะมีนะคะฟ้าทลายโจรออกตัวก่อนนะคะว่าเล็กเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้แล้วก็ไปเรียนการทำสบู่มากับอาจารย์หลายท่านมากนะคะ แล้วก็รู้จักกับแพทย์แผนไทยเล็กก็สนใจเรื่องสมุนไพรแล้วก็ไปถามนะคะว่า ปรึกษานะคะว่าคือสมุนไพรตัวไหนที่ช่วยเรื่องของโรคผิวหนังเน้นเลยนะคะ พวกสิวนะคะ พวกฝ้าเพราะว่าเราไปตากแดดไม่ค่อยชอบใส่หมวก แล้วก็ที่แน่ๆเลยคือการทรมานจากการเป็นผื่นคัน ถ้าใครติดตามเล็กนะคะ คือก่อนหน้านี้จะใส่แต่เสื้อแขนยาวนะคะ ก็คือแขนเนี่ยจะลาย แต่ตอนนี้คือหายแล้วจางลงเยอะมากนะคะ แล้วถ้ามันขึ้นมาใหม่ก็คือเราเข้าสวนนะคะ แต่ทีนี้มันดีขึ้นมากเลยสำหรับสบู่ตัวนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้เล็กจะพูดคร่าวๆในเรื่องของส่วนผสมนะคะ คือพอทำแล้วใช่ไหมประทับใจมาก นั่นคือก่อนหน้านี้นะคะ เป็นตุ่มตรงนี้นะคะ คือใหญ่มากแล้วเหมือนมันแบบพองขึ้นมาแล้วเป็นหนองอ่ะเป็นน้ำเหลืองอ่ะมองภาพออกใช่ไหมคะแล้วเล็กก็มาลองใช้สบู่ตัวนี้เลยค่ะ ตื่นเช้ามาแห้งค่ะท่านผู้ชมคือเยี่ยมมากอ่ะเรามาพูดถึงส่วนผสมของสมุนไพรก่อนเลยนะคะหนึ่งคือฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจรเนี่ยจะช่วยเด่นๆเลยนะคะ ลดอาการอักเสบนะคะ แล้วก็ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ลดอาการแพ้ค่ะ มันสุดยอดมากๆ นี่คือตอบโจทย์ และ 2 นะคะท่านผู้ชม หญ้ารีแพร์ บอกเลยว่าหญ้ารีแพร์จะมีสารซิลิกาตัวนี้นะคะ จะช่วยกระตุ้นและสร้างคอลลาเจนอิลาสตินให้กับผิวเรา นั่นคือทำให้เต่งตึงค่ะ ผิวเต่งตึงลดริ้วรอยนะคะ ดีมากๆเลย ยังช่วยนะคะ นี่คือศึกษามาแล้วจากแพทย์แผนไทย รักษาแผลให้หายเร็วแห้งไว เล็กชอบมากๆเลยนะคะ เสริมสร้างการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวเต่งตึงลดริ้วรอยค่ะ ทีนี้ในนี้มีอะไรอีก มีทานาคาค่ะท่านผู้ชม ทานาคาเนี่ยนะคะ จะช่วยเรื่องของผิวใสแล้วก็มีสารกันแดดในตัวนะคะ แล้วก็ยังมีเปลือกมังคุดค่ะ เลือกสรรแต่สิ่งดีๆตอบโจทย์ให้ตัวเองนะคะ ทั้งเรื่องผิวหนัง แล้วก็สิวฝ้ากระ เปลือกมังคุดแน่นอนค่ะ เรื่องสิวฝ้ากระนะคะ จุดด่างดำ เพราะว่าเราตากแดดเป็นประจำค่ะท่านผู้ชม รอยฝ้านะคะ ก็คือใช้สบู่อย่างเดียวนะ ก็คือในสบู่ก้อนเดียวให้คุ้มเลยนะคะ และอีกหลายๆตัวมีคอลลาเจนทำให้เต่งตึงนะคะท่านผู้ชม มีเปลือกมังคุด และสมุนไพรอีกตัวหนึ่งก็คือชะเอมเทศนะคะ ชะเอมเทศทำให้ผิวเปล่งปลั่ง เนียนนุ่มน่าสัมผัส นอกเหนือจากนั้นยังมีวิตามินนะคะ B3 B5 ไม่ได้พูดหมดนะคะ แล้วก็สำคัญเลยมีสมุนไพรตัวดีค่ะ สมุนไพรตัวดีที่กำลังฮิตนะคะ มีในนี้ด้วยนะท่านผู้ชม ดีมากๆ แล้วกลิ่นนะคะ จะหอมอ่อนๆ ก็คือเป็นน้ำนมข้าว นึกสภาพนะคะว่าข้าวหอมๆอ่ะนะคะ เป็นน้ำนมของข้าวหอมละมุนนะคะ ก็คือเด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดี ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยดีมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้เล็กจะพาไปดูวิธีการทำด้วยนะคะ อันนี้คือใช้เองประทับใจมาก คือตอบโจทย์มาก คือตัวนี้เลยนะคะสำหรับสบู่สำหรับเล็ก แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสินค้าวิสาหกิจชุมชนของเรานะคะ นี่จะเป็นก้อนแบบนี้ราคาก็ไม่แพง ของดีไม่จำเป็นต้องแพงนะคะ เพราะเราต้องการให้คนได้ใช้ ให้ผู้คนจับต้องได้และได้ใช้เยอะๆนะคะ ยิ่งยุคนี้นะคะเป็นยุคโควิดด้วย เราก็เลยทำราคาที่ย่อมเยามากเลย เด็กๆก็ใช้ได้นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวเนาะ อันนี้ก็คือวิสาหกิจชุมชนบ้านกุศานะคะ ราคา 69 บาทค่ะ 69 บาท รีบจับจองนะคะท่านผู้ชมทำแต่ละล็อตเนี่ยไม่เยอะเลยนะคะ โอเค ทีนี้หลังจากนี้นะเล็กจะพาไปดูวิธีการทำของกลุ่มเรานะคะ แต่จะแนะนำวิธีการใช้นิดนึงสำหรับสบู่ของเราคือการใช้นะคะก็คือฟอกแล้วฟองที่เกิดขึ้นไม่มีสารทำให้เกิดฟองนะคะ มันจะเกิดจากน้ำมันธรรมชาตินะคะ ที่เราสกัดออกมาเป็นกลีเซอรีนนะคะ แล้วก็ในนี้นะคะเป็นไขมันพืชนะ ไม่มีไขมันสัตว์ ฉะนั้นเวลาใช้แล้วไม่อุดตันนะคะ หน้าจะใสเต่งตึงนะคะ แล้วก็ป้องกันแดดได้ด้วยดีมากๆที่แน่ๆนะคะ เรื่อง ผิวหนังนะคะ มีคนหนึ่งที่เขาเป็นโรคสะเก็ดเงินนะท่านผู้ชมเอาไปใช้คือใช้ได้ ปกติคือโรคนี้จะใช้สบู่ทั่วไปไม่ได้ แต่ตัวนี้ใช้ได้และบอกว่าชอบมากผิวนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่แพ้เลยดีมากๆนะ วิธีการใช้นะคะก็คือแนะนำนิดนึง วิธีการใช้เนี่ยให้ใช้แบบถูถูถูให้เกิดฟองนะคะ หรือใครจะใช้ถุงตีฟองร่วมด้วยก็ได้นะคะ ฟองนุ่มๆที่เกิดขึ้นมาที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยก็ให้ฟอกนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีค่ะ ใช้ได้ทั้งตัวเลยทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราล้างตัวออกให้สะอาดด้วยน้ำสะอาดนะคะ จากนั้นถ้าใครอยากผิวดีก็ให้ทาโลชั่นในขณะที่เราเช็ดตัวหมาดๆนะคะ ใช้โลชั่นทาลงไปได้เลยผิวเราจะดีเปล่งปลั่งตามที่บอกเลยนะคะ นี่คือวิธีการใช้เนาะ หลังจากนี้นะคะไปดูการทำสบู่ของกลุ่มเราได้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวเล็กจะให้เบอร์โทรเล็กไว้หรือ ID Line นะคะ ทักเข้ามาเลย มีไม่เยอะนะคะ ดีจริงๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหนังแล้วก็สิวฝ้ากระนะคะ ใครที่ไม่มีปัญหาผ่านไปได้เลยค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ปั่นอีกค่ะ
ปั่นอีกครับ ลืมบอกไปอันนี้คือเขาเอามาให้เราใส่ถุงนะครับ จาก
ถุงเนี่ย
ICD ครับ จาก ICD เพราะว่าผมส่งบัตรประชาชนไปเขาก็เลยให้มา แต่
อืม
ติดต่อ จำได้ว่า
ลงไปแล้วแค่นั้นแกแน่นอนอยู่แล้วครับ
ใช่ ป้ายอันการตลาดเท่าตัวนะ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่ค่ะ ถ้าเราเอาสมุนไพรไปตุ๋นไม่เป็นไร
อืม
บ่ได้ใส่ดอกกันเสียเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรมันนั่นอยู่แล้ว
อืมอืม
บ่ได้ใส่
อ่ะ
พอค่ะ ถือว่าเยอะเลยอุ้ย
อันนี้สองก้อนเนาะ
ครับ
ค่ะ1 กิโล
1 กิโล เราทำกี่เซตวันนี้อ่ะ
สองค่ะ
สองพอ
อ๋อ ใช่ไงเราไว้ทั้งคน
ยัง ต้องรออีก
อืม
นี่เราใส่หมดนี้ใช่ไหมคะ
ครับใส่
ต้องที่สองส่วนหมดเลย
เดี๋ยวครับ
เซตละครึ่งขวดพอดี
อย่างนี้ครับ
2 ขวด ไม่เต็มขวด 1 ขวด
โอ้หอม เป็นแต่แซ่บใช่ไหม
อืม ทำไมมันไม่ได้ใส่
สวยมาก
ปิดได้ยัง
ใบบัวบก
ค่ะ
ยังบ่ได้ รวดนี่
แม่นี่เป็นเลยออก
ครับ
เลยออกจากที่มือ
ว่า
ว่ารู้เรื่องของเราว่าไม่